สวัสดีค่ะพี่ดาแม่นปั๊วนะคะวัน พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีที่ให้ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายและก็อุบัติเหตุนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเดินทางไปไหนนะคะต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพหรือสถานที่ต่างๆนะควรระวังสุขภาพแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุให้มากเลยนะคะ ก่อนอื่นพี่ดาแม่นปั๊วขอฝากนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะที่เป็นแฟนเพจของพี่ดาทุกๆคนถือไม่เป็นก็ได้นะคะช่วยกดแชร์กดไลค์ให้พี่ดาด้วยนะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่ดาด้วยนะคะพี่ดาแม่นปั๊วขอบคุณค่ะนะคะชาวราศีที่ควรระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะและอุบัติเหตุนะคะในช่วงนี้นะคะ ได้แก่นะคะชาวราศีแรกคือราศีมังกรนะคะ แล้วชาวราศีที่2คือชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีที่3คือชาวราศีเมถุนนะคะชาวราศีที่4คือชาวราศีสิงห์สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับไข้หวัดนะคะไมเกรนปวดหัวบ่อยนะคะแล้วจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟันนะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ของเดือนกันยายนนี้นะคะให้ระวังอุบัติเหตุนะคะแล้วหลอดลมอักเสบนะคะคนในบ้านจะเจ็บป่วยสุนัขแมวนะคะจะล้มป่วยหรือล้มหายตายจากได้นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงสัปดาห์ของเดือนกันยายนนี้ นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะหัวเข่านะคะหลังขาอุบัติเหตุนะคะ เล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ควรเรื่องอุบัติเหตุภูมิแพ้นะคะช่องท้องนะคะ หรือให้ระวังญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยด้วยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีมังกรกุมเมถุนสิงห์ต้องทำบุญใส่บาตร ประจำวันเกิดนะคะ ของทุกๆชาวราศีที่พี่ดาได้เอ่ยมาคือมังกรกุมเมถุนสิงห์นะคะ สวดมนต์และนั่งสมาธินะคะแล้วก็ปล่อยปลาด้วยนะคะพี่ดาขอขอบคุณค่ะ